ตอนที่สิบ หมกปลา หานอวิเหยาและทั้งครอบครัวเตรียมวัตถุดิบไว้สำหรับการทำอาหารขายพรุ่งนี้ทุกคนต่างวุ่นกับหน้าที่ของตนเองหานเฉิงก็ไม่เว้นเจ้าก้อนเนื้อฉีกใบตองสำหรับห่ออาหารไว้หานเจิ้นหั่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดหานเหวยโขลกพริกสดหอมแดงกระเทียมรวมกันเป็นเครื่องแกงส่วนหานซูคั้นน้ำใบย่านาง วัตถุดิบและส่วนผสมทุกอย่างล้วนเต็มไปด้วยพลังวิญญาณของหานอวิเหยา ดังนั้นสรรพคุณของมันจะยิ่งทวีคูณยิ่งขึ้นเมนูที่เธอคิดจะทำขายพรุ่งนี้คือหมกปลา วันรุ่งขึ้นหานอวิเหยาและครอบครัวตื่นแต่เช้าตรู่พวกเขาพากันยกของเพื่อไปตั้งร้านตรงเดิมที่หานอวิเหยาเคยขายน้ำสมุนไพรเมื่อมาถึงหานอวิเหยาก็เริ่มทำหมกปลาทันที กลางลานหมู่บ้านลี่ซานลมต้นฤดูพัดเบาๆจนใบกล้วยที่ตัดไว้โยกตามจังหวะมือของนางค่อยๆวางปลาลงบนใบตองกลิ่นของพริกหอมกระเทียมที่โขลกรวมกันลอยขึ้นแทรกกลิ่นโคลนบางๆจากบึงข้างหมู่บ้าน ใบย่านางถูกคั้นสดถูกเทราดลงบนปลาสีเขียวข้นไหลชุ่มทั่วเนื้อเกลือหยิบมือและข้าวคั่วป่นละเอียดถูกโรยเป็นชั้นบางๆเธอใช้ปลายนิ้วคลุกช้าๆแบบไม่รีบเหมือนกำลังสัมผัสจิตใจของปลาให้สงบก่อนถูกเปลวไฟ ตะไคร้หั่นเฉียงข่าฝานบางๆกับใบมะกรูดฉีกถูกวางเรียงเป็นชิ้นสุดท้ายก่อนจะห่อใบตองแล้วใช้ไม้กลัดให้แน่น ซาลาเปาน้อยหานเฉิงนั่งจ้องให้กำลังพี่สาวของตนอย่างตั้งใจคนอื่นก็ไม่รบสิ่งใดยืนมองอยู่ห่าง หาหะ ไฟจากเตาดินลุกพอประมาณกลิ่นหอมของหมกเริ่มลอยแต่จมูกชาวบ้านที่นั่งอยู่ไม่ไกล กลิ่นหอมเย้ายวนต่อมรับรสนี้มันคือสิ่งใดชาวบ้านคนหนึ่งอุทานออกมาตามมาด้วยชาวบ้านคนอื่นๆที่เริ่มออกจากบ้านไปทำงานตั้งแต่เช้ามืด หานอวิเหยายิ้มมุมปากมองเปลวไฟกระพือหมกปลาบ้านบ้านก็เป็นอย่างนี้และถึงไม่มีพลังวิญญาณเธอก็เชื่อว่ายังสามารถดึงดูดผู้คนได้อยู่ดี หานอวิเหยาต้องรีบทำหมกปลาขายแต่เข้ามืดเพราะเธอทำหนึ่งครั้งจะหมกได้อย่างละห้าถึงหกห่อต้องทำตุนไว้เผื่อจำนวนไม่พอขายหานอวิเหยายังบอกให้หานซูนึ่งข้าวเหนียวไว้เยอะๆอีกด้วย ผ่านไปไม่นานก็มีลูกค้าคนแรกเป็นหญิงชราหลังค้อมคนหนึ่งนางกล่าวว่าขอลองชิมก่อนได้หรือหานอวิเหยาไม่ปฏิเสธหยิบหมกห่อหนึ่งเปิดออกให้หญิงชราชิมหมกห่อนี้เธอตั้งใจว่าจะวางไว้ให้ลูกค้าคนอื่นๆชิมด้วย เมื่อหญิงชราได้กินหมกปลาดวงตาที่ขุ่นมัวมาเป็นเวลานานยามนี้กลับสดใสส่องแสงแวววาว นี่มันอาหารจากสรวโดยแท้หญิงชราร่างกายสั่นเทิมหลังที่ค้อมเหยียดตรงทันใด แม่หนูสิ่งนี้เรียกว่าอะไรและราคาเท่าไหร่ เมนูนี้เรียกว่าหมกปลาและราคาสามสิบเวิร์นเจ้าค่ะ ราคานี้เทียบเท่ากับข้ามต้มปลาถือว่าเป็นอาหารที่มีต้นทุนสูง น่าเสียดายนะข้ามีเงินติดตัวแค่หกสิบเวิร์นสามารถซื้อได้สองห่อเท่านั้นหญิงชรากล่าวตัดพ้อข้าเอาสองห่อนั้นแล เมื่อหญิงชราซื้อคนแรกก็ต้องมีคนถัดไป หนูน้อยอวิเหยาข้าเอาหนึ่งห่อน้ำเสียงใจดีคุ้นเคยทำให้หานอวิเหยาต้องแปลกใจ เป็นตาเฒ่าเฟิงหลงหรือก็คือผู้ใหญ่บ้านเส้นผมขาวโพลนและใบหน้าประดับด้วยรอยยิ้มบาง หาหะ ผู้เฒ่าเฟิงเองหรือหานอวีเหยายิ้มน้ำสมุนไพรรับไปครั้งก่อนได้รับประทานหรือยังเจ้าค่ะ ผลลัพธ์เกินคาดเลยแม่หนูตาแก่อย่างข้าเมื่อทานรู้สึกเหมือนได้กลับไปเป็นหนุ่มอีกหน น้ำเสียงของผู้เฒ่าเฟิงหลงดูจริงจังเป็นอย่างมากคล้ายกำลังบอกว่าน้ำสมุนไพรของเจ้ามันได้ผลตามที่ข้าบอกจริงๆนะและเมื่อตาเฒ่าเฟิงหลงได้กินหมกปลาท่าทางที่แสดงออกมาไม่ต่างจากหญิงชราก่อนหน้าเลยไม่แต่น้อยเขารู้สึกว่าสายตามองได้กระจ่างชัดขึ้นทันใดอาหารของแม่หนูนี้ถูกทำโดยเทพเซียนหรือไงเขาอดอุทานในใจไม่ได้การค้าขายดีกว่าที่หานอวีเหยาคิดไว้มากเพราะตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงโรคระบาดลูกค้าที่มาซื้อหมกปลาของเธอล้วนเป็นคนที่เธอคุ้นหน้าเพราะพวกเขาเคยมาซื้อหรือรับน้ำสมุนไพรจากเธอครั้งก่อน แต่ก็มีลูกค้าใหม่ๆอยู่บ้างเพราะได้ฟังจากปากต่อปากจากลูกค้าเดิมของเธอแม้พวกเขาจะผิดหวังเล็กน้อยเพราะไม่ใช่น้ำสมุนไพรแต่ก็ยังควักตังซื้ออยู่ดีไม่ถึงหนึ่งชั่วยามหมกปลาก็หมดเกลี้ยงแต่นั้นเป็นเพราะหมกปลาของเธอจำนวนไม่เยอะด้วยจำนวนปลาที่หานเจิ้นจับมาได้น้อยพอสมควร หานอวิเหยาให้หานเจิ้นกับหานซูกลับไปทำงานของตนนานแล้วเหลือเพียงหานเหวยและหานเฉิงรอช่วยเก็บของกลับบ้านเท่านั้น ขณะนั้นหน้าร้านของหานอวิเหยาที่มีจำนวนคนน้อยนิดก็พากันแยกออกเหมือนกำลังหลีกทางให้คนที่น่ารังเกียจ เป็นหญิงแก่ชราอายุประมาณเจ็ดสิบผอมสูงแต่หลังไม่ค่อมผมสีดอกเหลากล้าวเรียบร้อยทุกวันด้วยหวีด้ามไม้ที่ไม่มีใครกล้าแตะต้องใบหน้าเรียบเฉยหนังตาตกเล็กร้อยทำให้แววตามองเหมือนไม่พอใจตลอดเวลาคิ้วเรียวเฉียงต่ำทำให้คำว่าใจดีไม่เคยปรากฏบนใบหน้านางสวมเสื้อผ้าสีหม่นตัดเย็บเรียบร้อยแต่มักสวมผ้าโพกไหล่ปักชื่อบุตรชายของตนที่เป็นบัณฑิตอยู่ในเมืองหลวงอย่างภาคภูมิไม่ใจ นั่นคือย่าใจดำหานซิ่วคนในหมู่บ้านต่างเรียกนางว่าคนเงียบที่เสียงดังสุดเพราะแค่นางเปล่งเสียงเพียงนิดเดียวสามารถทำให้แผ่นดินสั่นสะเทือนได้เลย ในบางครั้งหานซิ่วแค่ยื่นชาให้แบบไม่พูดอะไรแต่ทุกคนรู้ว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลในแก้วชาใบนั้นแน่ หาหะ ดูสิหลานรักทำการค้าขายเก่งยิ่งนักแบบนี้คงได้เงินมาไม่น้อยหานซิ่วหรี่ตายิ้มกรุ้มกริ่ม หานอวิเหยามองเพียงใบหน้าแวบเดียวก็สามารถรับรู้สิ่งที่นางจะกล่าวได้ ไม่มีเงินให้หรอกเจ้าค่ะหานอวิเหยากล่าวเสียงแข็ง หานซิ่วใบหน้าแข็งเทื่อนางหลานอกตัญญูได้เงินมามากมายไม่รู้จักทดแทนบุญคุณงั้นหรือนางแหกปากโวยวายทำให้ผู้คนที่อยู่โดยรอบรำคาญไม่น้อย ท่านมีบุญคุณกับข้าด้วยหรือเจ้าคะ ดูสินี้ขนาดยังเล็กคำพูดคำจาโอหังยิ่งนักไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่แม่ของเจ้าสั่งสอนอย่างไรถึงได้มีปากอันเน่าเหม็นเช่นนี้ เด็กสาวต่อปากต่อคำกับหานซิ่วไม่หยุดทำให้นางโมโหแบบไม่เคยเป็นมาก่อน เด็กที่ปีกกล้าขาแข็งได้ไม่นานถึงพูดจาเช่นนี้กับนางที่อาวุโสกว่า ในอดีตหานอวิเหยาเป็นเด็กที่กลัวมากไหนเลยกล้าเถียงวันนี้ทำไมผิดผีทำไมเด็กนี้ถึงกล้าวิวาทกับนาง เป็นอีกคนที่หานซิ่วพยายามขโมยถุงเงินแต่ไหนเลยจะตามความเร็วหานอวิเหยาทันพริบตาเดียวก่อนที่มือหานซิ่วจะยื่นมาจับถุงเงินมันก็หายไปในฉับพลันหานซิ่วดวงตาเบิกโพลงไม่อยากเชื่อสายตาตนเองเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นตาฟาดไปใช่หรือไม่ หานอวิเหยายิ้มเยาะเย้ยแลบลิ้นหยอกเย้า หานซิ่วศีรษะแทบลุกเป็นไฟด่าสบถออกมาไม่หยุด เจ้าเด็กชั่วช้าพ่อของเจ้ายังรู้จักแบ่งปันปลาให้แต่เจ้ากลับไม่คิดจะแบ่งสิ่งใดให้แก่ข้าเลยหรือ หานอวิเหยาได้ยินเช่นนั้นพลันเข้าใจในบัดดลที่หานเจิ้นได้ปลามาน้อยเป็นเพราะเหตุนี้เอง ท่านนี้เองที่ขโมยปลาของท่านพ่อของข้าไปช่างชั่วช้าเสียจริง เจ้าว่าอย่างไรนะหานซิ่วเริ่มมีเส้นเลือดปูดโปนปรากฏบนใบหน้าแดงกับความอดทนที่เดิมทีไม่สามารถอดกลั้นได้อยู่แล้วได้ประตูออกมายิ่งกว่าเดิม หานซิ่วง้างมือหมายจะตบศีรษะเด็กสาวหานอวิเหยาไม่หลบทั้งยังอาจมีความคิดอยากตบสวนไปเช่นกัน แต่ทันใดนั้นขณะหานซิ่วออกแรงฟาดมือไปหลายส่วนพลันมีมือแข็งเทือกของเด็กชายคนหนึ่งจับไว้